สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเครื่องมือคงสภาพฟันนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ารีเทนเนอร์นั่นเองนะคะ ทุกท่านที่จัดฟันเสร็จแล้วนะคะ จะคุ้นเคยกับรีเทนเนอร์เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าจะต้องใส่ค่ะเพื่อให้ฟันที่เราจัดเสร็จแล้วนั้น คงสภาพสวยงามเหมือนเพิ่งจัดเสร็จมาตลอดเวลานั่นเองนะคะ การที่เราไม่ใส่รีเทนเนอร์ค่ะ จะทำให้ฟันของเราเคลื่อนที่นะคะ หรือว่าเลวร้ายที่สุดก็คือฟันจะกลับไปเหมือนก่อนที่เราจะจัดนั่นเองนะคะ อาจจะต้องเสียเวลานะคะแล้วก็ต้องเสียเงินในการที่จะมาจัดใหม่นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่ารีเทนเนอร์นะคะที่ทุกคนจะต้องใส่นั้นอาจจะรู้สึกรำคาญนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทานอาหารนะคะเราจะต้องถอดแปรงฟันทำความสะอาดเสร็จแล้วก็คือใส่กลับเข้าไปตามปกตินะคะ บางท่านจะรู้สึกรำคาญเพราะว่าอาจจะทานจุกจิกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังจำเป็นต้องใส่นะคะ หรือว่าถ้าบางท่านรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคมากเหลือเกินนะคะ ในการใช้ชีวิตในการทานอาหารค่ะ จะมีรีเทนเนอร์นะคะที่เขาเรียกว่า fix retainer นะคะก็คือจะติดแน่นไปในช่องปากเลยนะคะ ก็ช่วยคงสภาพฟันของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้องเน้นเรื่องการทำความสะอาดมากๆนะคะ ท่านใดสนใจค่ะรีเทนเนอร์ที่เป็นแบบ fix สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ LDC ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมใส่รีเทนเนอร์กันด้วยนะคะ